ไม่ได้ เอาเขาไว้ใช้ประโยชน์อะไรค่ะค่ะ บ้านค่ะเพื่อนๆค่ะ ยายก็จะมาดูสามวันถึงมารดน้ำครั้งหนึ่งมาเช้ามารดน้ำเขาก็เลยเออสวยเก๋ๆนี่ใบเก๋ๆสวยกระถางใหญ่ๆฟูๆ พิงค์ปานามา พิงค์ปานามากำลังมีเพื่อน แต่เขาสวยดียายก็เลยไม่อยากตัดเขาทิ้งค่ะอันนี้เฮงๆนะคะเฮงๆค่ะ มหาอำนาจใบแดงสวยเลยค่ะแดงกระดูกแดงสวยค่ะสวยเขามีต้นเล็กๆมาแล้วนะคะถ้าเวลาแยกลูกก็แต่งก็จะแยกลูกต้นเล็กๆแบบนี้แหละค่ะค่ะ เพื่อน แต่เขาสวยดียายก็เลยไม่อยากตัดเขาทิ้งค่ะอันนี้เฮงๆนะคะเฮงๆค่ะ มหาอำนาจใบแดงสวยเลยค่ะใบแดง ตัวนี้มหาอำนาจนะคะเพื่อนๆค่ะ ใบดอกค่ะแต่ปกติดอก เขายายก็จะตัดทิ้งนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ เอาเขาไว้ใช้ประโยชน์อะไรค่ะค่ะ รุ้นฟ้า รวยรุ้นฟ้า ขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะที่มาชมอโกนิมาสวยๆกับยายปิวนะกวักซับขาวก็สวยค่ะ ค่ะ ต้นนี้ชื่อกวักซับขาวนะคะ ใบเขาก็สวยค่ะ ออกขาวเขียวอ่อนเขาก็จะสวยคนละแบบนะคะเพื่อนๆค่ะอันนี้ดอกค่ะแต่ปกติดอก เขายายก็จะตัดทิ้งนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ เอาเขาไว้ใช้ประโยชน์อะไรค่ะค่ะ กวักซับขาวก็สวยค่ะค่ะ ต้นนี้ชื่อกวักซับขาวนะคะ ใบเขาก็สวยค่ะ ออกขาวเขียวอ่อนชมพูค่ะ อันนี้คือ พาร่ำรวยนะคะพาร่ำรวยค่ะ ค่ะ อันนี้ ต้นนี้ล่ำซำเก๋ๆนี่ใบเก๋ๆสวยกระถางใหญ่ๆฟูๆ พิงค์ปานามา พิงค์ปานามากำลังมีคล้ายๆลักกี้นะคะคล้ายๆลักกี้ค่ะคล้ายๆลักกี้ อันนี้คือ มุมวางอโกนิมาหลังบ้าน มังกรทองนะคะพอใบแก่ๆเขาก็สวยเหมือนกันนะคะเพื่อนๆใบอ่อนค่ะ ค่ะอันนี้กวักซับขาวนะคะ มาดูกระถางนี้ กระถางนี้คือมังกรทองนะคะมีใบอ่อนค่ะใบออกมาใหม่ใบอ่อนใบอ่อนใบอ่อนถ้าใบแก่อย่างนี้ค่ะใบแก่ ขอบเขาก็จะชมพูแบบนี้เลยนะคะชมพูก้านคนที่ชอบสีเขียว ก้านขาวต้องต้นนี้เลยค่ะแก้วกาญจนา กวักซับขาวนะคะอ่อนค่ะ ค่ะอันนี้กวักซับขาวนะคะ มาดูกระถางนี้ กระถางนี้คือมังกรทอง ดีจ้า วันนี้ยายปิ๋วจะพาเพื่อนๆมาชมอโกนิมาใบสวยๆนะคะ ต้นนี้ชื่อว่า ดอกค่ะแต่ปกติดอก เขายายก็จะตัดทิ้งนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ เอาเขาไว้ใช้ประโยชน์อะไรค่ะค่ะ งามสดชื่นดีก็เลยอยากถ่ายแบ่งปันเพื่อนๆค่ะดูมหาเศรษฐีนะคะอ่อนค่ะ ค่ะอันนี้กวักซับขาวนะคะ มาดูกระถางนี้ กระถางนี้คือมังกรทอง ดีจ้า วันนี้ยายปิ๋วจะพาเพื่อนๆมาชมอโกนิมาใบสวยๆนะคะ ต้นนี้ชื่อว่า บ้านค่ะเพื่อนๆค่ะ ยายก็จะมาดูสามวันถึงมารดน้ำครั้งหนึ่งมาเช้ามารดน้ำเขาก็เลยเออสวยเขาก็จะสวยคนละแบบนะคะเพื่อนๆค่ะอันกระหลัดเหมือนกันสวยคนละแบบค่ะ ค่ะถ่ายคู่นะคะ สิบกะลัดก้านแดงกับสิบกะลัดก้านส้มค่ะรุ้นฟ้า รวยรุ้นฟ้า ขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะที่มาชมอโกนิมาสวยๆกับยายปิ๋วนะแดงกระดูกแดงสวยค่ะสวยเขามีต้นเล็กๆมาแล้วนะคะถ้าเวลาแยกลูกก็แต่งก็จะแยกลูกต้นเล็กๆแบบนี้แหละค่ะค่ะ เก๋ๆนี่ใบเก๋ๆสวยกระถางใหญ่ๆฟูๆ พิงปานามา พิงปานามากำลังมีสิบกะลัดค่ะ เขาจะมีใบแดงๆกระดูกแดงๆนะคะ แต่สิบกะลัดนะคะกะลัดเหมือนกันสวยคนละแบบค่ะ ค่ะถ่ายคู่นะคะ สิบกะลัดก้านแดงกับสิบกะลัดก้านส้มค่ะ กระถางนี้เฮงเฮงค่ะ มีดอกสวยเชียวเฮงเฮงค่ะแต่เฮงเฮงกระถางนี้ ถูกหนอนกินใบไปหลายใบค่ะเพื่อน กระถางนี้เฮงเฮงค่ะ มีดอกสวยเชียวเฮงเฮงค่ะแต่เฮงเฮงกระถางนี้ ถูกหนอนกินใบไปหลายใบค่ะเพื่อนใบแดง ตัวนี้มหาอำนาจนะคะเพื่อนๆค่ะ ใบแดงมีสองพันของยายปิ๋วค่ะอันนี้ ออกชมพูส้มๆค่ะ ชมพูส้มๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ชื่อสิบกะลัดเหมือนกันสวยคนละแบบค่ะ ค่ะถ่ายคู่นะคะ สิบกะลัดก้านแดงกับสิบกะลัดก้านส้มค่ะรุ้นฟ้า รวยรุ้นฟ้า ขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะที่มาชมอโกนิมาสวยๆกับยายปิ๋วนะคะใบแดง ตัวนี้มหาอำนาจนะคะเพื่อนๆค่ะใบดอกค่ะแต่ปกติดอก เขายายก็จะตัดทิ้งนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ เอาเขาไว้ใช้ประโยชน์อะไรค่ะค่ะ ดอกค่ะแต่ปกติดอก เขายายก็จะตัดทิ้งนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ เอาเขาไว้ใช้ประโยชน์อะไรค่ะค่ะ กวักซับขาวก็สวยค่ะ ค่ะ ต้นนี้ชื่อกวักซับขาวนะคะ ใบเขาก็สวยค่ะ ออกขาวเขียวอ่อนคนที่ชอบสีเขียว ก้านขาวต้องต้นนี้เลยค่ะแก้วกาญจนา กวักซับขาวนะคะใบแดง ตัวนี้มหาอำนาจนะคะเพื่อนๆค่ะ ใบงามสดชื่นดีก็เลยอยากถ่ายแบ่งปันเพื่อนๆค่ะดูมหาเศรษฐีนะคะสันสวยงามค่ะอันนี้คือสีอัมพรนะคะสีอัมพร ค่ะ ตัวนี้ มีแล้วรวยดูกระถางก่อนนะคะนะคะมีใบอ่อนค่ะใบออกมาใหม่ใบอ่อนใบอ่อนใบอ่อนถ้าใบแก่อย่างนี้ค่ะใบแก่ ขอบเขาก็จะชมพูแบบนี้เลยนะคะชมพูก้าค่ะขอบคุณมากค่ะ สุดท้ายนี่คือขอให้เป็นมหาเศรษฐีทุกๆคนนะคะ สิบกะลัดค่ะ เขาจะมีใบแดงๆกระดูกแดงๆนะคะ แต่สิบกะลัดนะคะ มังกรทองนะคะพอใบแก่ๆเขาก็สวยเหมือนกันนะคะเพื่อนๆใบคล้ายๆลักกี้นะคะคล้ายๆลักกี้ค่ะคล้ายๆลักกี้ อันนี้คือ มุมวางอโกนิมาหลังบ้านรุ้นฟ้า รวยรุ้นฟ้า ขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะที่มาชมอโกนิมาสวยๆกับยายปิ๋วนะแก่ๆนี่ใบแก่ๆสวยกระถางใหญ่ๆฟูๆ พิงปานามา พิงปานามากำลังมีค่ะขอบคุณมากค่ะสุดท้ายนี่คือขอให้เป็นมหาเศรษฐีทุกๆคนนะคะ กระถางนี้เฮงๆค่ะ มีดอกสวยเชียวเฮงๆค่ะแต่เฮงๆกระถางนี้ ถูกหนอนกินใบไปหลายใบค่ะเพื่อนคือสมบัติสยามใบกลมค่ะค่ะ ค่ะต้นสุดท้ายให้ดูวันนี้นี่ สวยค่ะอันนี้รวยงามสดชื่นดีก็เลยอยากถ่ายแบ่งปันเพื่อนๆค่ะดูมหาเศรษฐีนะคะคล้ายๆลักกี้นะคะคล้ายๆลักกี้ค่ะคล้ายๆลักกี้ อันนี้คือ มุมวางอโกนิมาหลังบ้านนี่คือส่วนหลังบ้านค่ะ ตัวนี้ชื่อ แก้วกาญจนานะคะ แก้วกาญจนา ชมพูค่ะ อันนี้คือ พาร่ำรวยนะคะ พาร่ำรวยค่ะ ค่ะ อันนี้ ต้นนี้ล่ำซำอ่อนค่ะ ค่ะ อันนี้กวักซับขาวนะคะ มาดูกระถางนี้ กระถางนี้คือมังกรทองชมพูค่ะ อันนี้คือ พาร่ำรวยนะคะ พาร่ำรวยค่ะ ค่ะ อันนี้ ต้นนี้ล่ำซำสันสวยงามค่ะ อันนี้คือสีอัมพรนะคะ สีอัมพร ค่ะ ต้นนี้ มีแล้วรวยดูกระถางก่อนนะเพื่อน แต่เขาสวยดียายก็เลยไม่อยากตัดเขาทิ้งค่ะ อันนี้เฮงเฮงนะคะเฮงเฮง ค่ะ มหาอำนาจใบแดงสวยเลยค่ะค่ะเพื่อนๆค่ะ ยายก็จะมาดูสามวันถึงมารดน้ำครั้งหนึ่งมาเช้ามารดน้ำเขาก็เลยเออ สวยรุนฟ้า รวยรุนฟ้า ขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะ ที่มาชมอโกนิมาสวยๆกับยายปิวนะชมพูค่ะ อันนี้คือ พาร่ำรวยนะคะ พาร่ำรวยค่ะ ค่ะ อันนี้